สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ชุ่มฉ่ำไปด้วย <laughs> ฝนตกนะคะ ในสวนก็จะชุ่มฉ่ำเฉอะแฉะไปเลย ก็วันนี้พามาดู ว่านต้นหนึ่งที่เขากำลังเริ่มงอกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นว่านดี ว่านเก่าในอดีตที่หลายๆเกจิท่านก็เอาไปใช้สร้างพระเครื่องในสายป้องกันภัยคงกระพันนะคะ แล้วก็ บางทีก็ตั้งชื่อรุ่นพระเครื่องตามชื่อของว่านตัวนี้ด้วยซ้ำไปนะคะ ว่านตัวนี้ก็คือว่านเพชรกลับ หรือ ถ้าพูดกันจริงๆแล้วก็คือ เป็นกระชายขาวตัวจริงนะคะ ซึ่งตอนนี้กระชายขาวเอามาเรียกกระชายเหลืองหรือกระชายแกง แต่จริงๆกระชายขาวอ่ะ จะหมายถึงตัวนี้นะคะ ถ้าใช้ในแง่ของการเป็นสมุนไพรก็คือช่วยขับลมนะคะ แล้วก็บำรุงกำลังแบบเดียวกับ กระชายดำหรือกระชายแกง กระชายเหลือง กระชายแดงนะคะ เราเคยทำคลิปเรื่องเกี่ยวกับกระชายทั้ง 4 มาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ วันนี้ที่มาอยากคุยในหัวข้อของ ว่านเพชรกลับพกไว้ไม่ตายโหงนะคะ ชื่ออาจจะฟังดูแรง แต่ว่าในความเชื่อของคนรุ่นเก่าๆ นักเลงว่านหรือแม้กระทั่งคนที่สะสมวัตถุมงคลก็คงจะรู้อิทธิฤทธิ์ของว่านตัวนี้เป็นอย่างดีนะคะ จริงๆหนังสือทุกๆเล่ม หนังสือว่านทุกๆเล่มนะยังไงก็ต้องมีเรื่องของว่านเพชรกลับ วันนี้เราก็แน่นอน เอาตำราของอาจารย์เลื่อน มาให้ดูนะคะ ว่าท่านบรรยายเอาไว้ว่าอย่างไรบ้าง ท่านบรรยายไว้ว่าว่านเพชรกลับลักษณะต้นดังกระทือผี ที่ขึ้นตามสวน ต้นแดงใบแดงออกดอกที่ปลายยอดสีแดง เราอาจจะดูต้นเขาไม่ค่อยแดงนักนะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็อยู่ที่ แดดหรืออยู่ที่ สายพันธุ์เหมือนกัน เพราะมันก็จะมีทั้งเขียวจัด แดงเรื่อ แล้วก็แดงจัดก็มีนะคะ อันนี้ยอดเขาจะออกเป็นสีแดงๆ แล้วก็ หลังใบก็จะเป็นสีแดงอย่างชัดเจน แต่เรื่องสีเรื่องความแดงเนี่ย มันแปรผันได้ตามลักษณะของสายพันธุ์ บริเวณที่ปลูก แล้วก็ ต้นโตต้นเล็ก อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะปนๆกันไปแดงมากแดงน้อยเนาะ มีลูกเป็นพวงพวงลูกเป็นพวงพวงก็คือเขาเป็นกลุ่มเปราะอะค่ะ เหมือนกับกระชายดำเลยที่เราเคยถ่ายให้ดูคู่กันเป็นพวงนี้คือหมายถึงเขาจะกอดกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เกิดลูกออกมานะคะแล้วก็ จุดตายของว่านตัวนี้ ที่ทำให้ได้ชื่อว่าว่านเพชรกลับก็คือ ยากลากเขาน่ะจะย้อนกลับแทงขึ้น ลากย้อนกลับแทงขึ้นนะคะ คือตัวรากเนี่ย อันเนี้ยเวลาปลูกจะปลูกลักษณะแบบนี้ รากเขาจะแทงขึ้นข้างบน นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ชื่อว่าว่านเพชรกลับและสรรพคุณเขาก็ตามนั้น นะคะเดี๋ยวสรรพคุณจะบอกอีกที เนี่ยเวลาปลูกเราจะเอาด้านรากเนี่ยขึ้น แล้วรากเขาก็จะแทงขึ้นข้างบนนะคะ ถ้าเวลาเราปลูกเราอาจจะแบบ เห็นอาจจะไม่ได้ขึ้นตรงเป๊ะๆก็แล้วแต่เรา อาจจะวางหัวไม่ตรงอันนี้เริ่มเป็นต้นอ่อนขึ้นมาแล้วนะคะเวลาเราปลูกเราก็จะปลูกแบบนี้ นี่คือรากนะคะเป็นลักษณะเฉพาะของว่านตัวนี้เลยที่ดูง่ายถ้าเห็นว่านหัวว่านเพชรกลับนี้ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องปลอมปนหรอกนะคะเพราะลักษณะของเขามันจะชัดมากคือเป็นว่านที่ มีรากฝอยๆแบบนี้ให้เห็นชัดอยู่ตลอดเวลา นะคะ ประโยชน์มีอานุภาพที่ใช้เป็นว่านอยู่คงกระพันชาตรีและเป็นว่านป้องกันจากการถูกคุณไสย กระทำย่ำยีในทางไสยศาสตร์ต่างๆใครที่กลัวโดนของเล่นของอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถจะพกหรือปลูกว่านต้นนี้เอาไว้ที่บ้านได้ ในเมื่อมีว่านนี้ไว้ในบ้านเรือนหรือมีหัวว่านประจำติดตัวอยู่เสมอว่ากันว่าถ้าไปป่าหรือในการไปเที่ยวผจญภัยสำคัญสำคัญถ้าแม้มีหัวว่านนี้ติดตัวไปด้วยถึงแม้จะต้อง ผ่านถิ่นทุรกันดารอันเต็มไปด้วยการเจ็บไข้ร้ายแรงอย่างใดก็จะต้องกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพจนได้เสมอไม่มีการเสียตัวตายนอกบ้านเป็นอันขาดคือสรรพคุณเขาว่าไว้กันขนาดนั้นเลยนะคะแม้กระทั่งทหารที่ออกรบน่ะ เขาก็ยังกินว่านนี้คือยังไงก็ขอให้ได้กลับมาตายบ้านเนาะก็เป็นความเชื่อกันแบบนั้นทีนี้เรามาดูตำราอีกเล่มหนึ่งเป็นตำรา108ว่านมหัศจรรย์เล่ม2ของท่านสอเปลี่ยนสีซึ่งท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของสมุนไพรแล้วก็ ท่านอยู่ที่ราชบุรีซึ่งเครือข่ายราชบุรีกาญจนบุรีเนี่ยก็จะมีเรื่องของ รังว่านเซียนว่านอะไรกันอยู่เป็นจำนวนมากนะคะมีการใช้ว่านเป็นจำนวนมาก ก็มีการบรรยายถึงว่าน เพชรกลับเอาไว้นะคะอันนี้ลักษณะ ต้นว่านเพชรกลับของท่านก็เหมือนกับของเราเลยก็คือ ใต้ใบเป็นสีแดงเนาะด้านหน้าใบก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็จะมีความเรื่อของความแดงของใบ สีแดงทะลุขึ้นมาอันนี้ก็มีนะคะแต่ว่า อาจจะเห็นไม่ชัดนักแต่ก็เห็นนะคะว่าความเรื่อของใบ สีแดงจะทะลุจากหลังใบขึ้นมาหน้าใบให้เห็นพอลางๆการบรรยายก็บรรยายเอาไว้เหมือนกันนะคะแต่จุดแตกต่างจะมีเพิ่มตรงนี้ มีระบุว่าในตำราของท่านอุตตมะ ท่านกล่าวไว้ว่าในเวลา ที่ เราจะนำเอาหัวว่านนี้ติดตัวไปไหนๆให้ตั้งนะโมสามจบ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยและว่าคาถานี้ ติวาคพโทพุทธังสานุสมะวะ พูดง่ายๆก็คืออิติปิโสถอยหลังหนึ่งจบมาค่ะ ใครที่เคยท่องอิติปิโสถอยหลังก็คงจะทราบกันดีเพราะว่าคาถานี้เป็นคาถาที่ใช้ป้องกันอันตรายต่างๆนะคะ อาจารย์หล่อแห่งสวนว่านนครปฐมซึ่งขายว่านประจำอยู่หน้าองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ท่าน ใช้หัวว่านเพชรกลับเนี่ย ร้อยเป็นพวงคาดเอวติดตัวเป็นประจำท่านบอกว่าเคยเกิดไฟไหม้บ้านพักพวกเพื่อนฝูงเนี่ย ท่านบุกเข้าไปช่วย คนที่ตกอยู่ในไฟ อุ้มคนแก่ ฝ่าไฟออกมาอย่างปลอดภัยแม้แต่เสื้อผ้าก็ไม่ไหม้และท่านก็ไปสารทิศใดก็ใช้หัวว่านเพชรกลับต้นนี้เพราะฉะนั้นต้นนี้คือเป็นว่านดี ในตำนานที่มีใช้กันต่อเนื่องยาวนานแล้วเราก็จะเห็นพระ ที่สร้างจากผงว่านหลายๆองค์ก็จะเป็นรุ่นเพชรกลับนะคะก็ด้วยจุดประสงค์นี้คือเรื่องของคนคงกระพันแล้วก็ป้องกันคุณไสยมนต์ดำต่างๆแล้วก็ การพกหัวว่านก็ง่ายๆนะคะ เราก็จะพกเป็นประจำเพื่อความอุ่นใจเวลาเราเดินป่าหรือไปที่ไหนแล้วมันเกิดความรู้สึก กังวลใจหรือไม่ค่อยสบายใจ เพราะเราเป็นคนไม่ค่อยชอบเดินทางอยู่แล้วมันก็อดที่จะกังวลใจกลัวอุบัติเหตุเพศภัยอะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะต้องพกว่านเนี่ยค่ะใส่กระเป๋าไว้ก็คือยังไงขอให้ได้กลับบ้านจะอะไรก็แล้วแต่ขอให้ได้กลับบ้านแล้วก็เพิ่มคาถาอิติปิโสถอยหลังหนึ่งจบของท่านอุตมะไปเวลาที่เราปลูกว่านถ้าจะรดน้ำเพิ่มความขลังก็เหมือนว่านตัวอื่นๆก็คือเสกน้ำด้วยนะโมพุทธายะ3จบก่อนแล้วจึงรดน้ำนะคะเพื่อเพิ่มความขลังเพิ่มอิทธิฤทธิ์ของว่านนะคะวันนี้ก็เลยเอาเรื่องว่านเพชรกลับ พกไว้ไม่ตายโหงมาฝากกันเผื่อใครที่อยากจะหาอะไรที่เป็นกำลังใจให้อุ่นใจ ก็ว่านเพชรกลับหาง่ายราคาย่อมเยา พกง่ายนะคะควรมีติดไว้เป็นประจำทุกบ้านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเราขอบคุณมาก